เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับ พบกับเซลเจนจัดให้นะครับ วันนี้มาปล่อยรถให้กับลูกค้าที่น่ารักมากๆนะครับ ลูกค้าไม่เคยเห็นรถเลยครับ วันนี้มาเห็นตัวจริงแล้วนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันครับว่ามาจากช่องทางไหน แล้วซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ สวัสดีครับพิธีกรครับ
สวัสดีครับ
ครับ พิธีกรวันนี้
น้องเจน
มารับรถอะไรครับ
NISSAN
X-Trail
X-Trail นะครับสีขาว
X-Trail นะครับ 2.0 V
2.0 ไฮบริดใช่ครับใช่ใช่
Hybrid นะครับ ก็พิธีกรเคยเห็นรถไหมคันนี้
เห็นใน
ในรีวิว
รีวิวครับผมเห็นในแต่ตัวจริงไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลยครับผม
ไม่เคยเห็นเลยและประทับใจไหมครับก็เห็นรถคันนี้
พึงพอใจนะครับรู้สึกประทับใจสวยงามนะอย่างที่เห็นในรูปตรงปกครับผม
สวยงามนะครับก็ ตรงปก นะตรงปกเลยนะครับ พี่นิกรรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
รู้จักเมื่อตอนที่ตัดสินใจที่อยากจะมีรถคันที่2นะครับก็เลยเข้าไปดูตามรีวิวต่างๆเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับ
Facebook YouTube หรือ TikTok นะครับ
ครับผม
ก็ได้พบเรื่องของจริงๆดูมาเยอะ
ครับผม
มากเลยยอมรับหลายๆค่ายนะครับแต่ก็มาได้มาดูที่
ครับ
Chawalit เนี่ยรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันมีดูง่ายนะหมายถึงว่าเวลารีวิวเราดูได้ง่ายมันไม่ซับซ้อน
ใช่ฮะ ครับผม ครับ
บางทีรถมาเนี่ยไม่ได้มาทีละหลายๆคันมันมาทีละชุดทีละชุดทำให้เราพิจารณาเรื่องของรถการดูแลรถการจัดการเรื่องรถนี่ง่ายขึ้นครับผม
อือฮึ ใช่ครับ ที่จริงพี่นิกรก็เคยมาแล้วรอบนึงนะครับแต่ครั้นี้ก็ยังไม่เจอรถที่โดนใจนะครับก็ติดต่อกับน้องเจนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ติดตามดู YouTube ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งคันนี้โผล่เข้ามานะครับโผล่เข้ามาปุ๊บโอเคถ้าช้ากว่านี้ก็จะอดอีกนะครับ <laughs> ก็เลยทำเรื่องการจองมาโดยที่ไม่เห็นรถนะครับก็เลยมา จองมาปุ๊บก็เลยมาสู่ขอรถคันนี้ซื้อสดเลย
ซื้อสดเลยครับซื้อสดเลยครับ
ซื้อสดเลยครับผมจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไงขอบคุณพี่นิกรมากๆนะครับที่ให้ทางรถบ้านคุณชวลิตได้ดูแลและก็น้องเจนดูแลด้วยนะครับขอให้พี่นิกรนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ขอให้คันนี้มีแต่โชคดีมีความสุขร่ำรวยนะครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยแคล้วคลาดทุกประการด้วยเถิด
ครับเช่นกันเช่นกันครับเช่นกันครับก็จะได้ดูแลเพราะยังมีเป้าหมายว่า
ใช่ครับยินดีครับนะครับ ครับผม
เพื่อนนะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ได้ดูรีวิวด้วยกันนะครับแล้วก็ได้เห็นรถแล้วก็มีความสนใจนะครับแล้วก็อาจจะต้องเข้ามาได้พูดคุยแล้วก็ใช้บริการ
โหยินดีเลยครับ ครับ มา ยินดีเลยครับ
รถบ้านคุณชวลิตอีกครั้งหนึ่งครับผม
โอ้ยขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหาน้องเจนเลยนะ
ครับผมยินดีครับ
ครับผม ครับท่านใดนะครับที่สนใจรถบ้านชวลิตนะครับติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0957379594 หรือ 0877676767 โทรมาเลยครับซื้อสดจัดไฟแนนซ์ทักมาครับรถ segment แบบไหนเจนจัดให้คนนี้ดูแลเป็นพิเศษครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ